สภาพถนนนะครับ เส้นจากบ้าน หนองโนนะครับตำบลหนองโนไปตำบลห้วยโจดนะครับ ก็มีสภาพของความเป็นหลุมเป็นบ่อ นะฮะ ตลอดระยะเส้นทางเนี่ยระยะทางประมาณสักห้ากิโลนะครับ เราก็จะเจอหลุมเจอบ่ออย่างเงี้ย ตลอดตลอดเส้นทางเลย ตรงนี้อยู่ประมาณกลางกลาง กลาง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 ทางนะครับเนี่ย ถ้าเรามาสังเกตนะครับ ความหนาของตัว ยางมะตอยนะครับ ที่เป็นผิวของถนนเนี่ย มีความหนาอยู่ประมาณสักแค่ สามเซนติเมตรเองนะครับไม่หนามากเลยนะฮะ นี่นะครับ ดูแต่ละหลุมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผิวมันร่อนไปหมดแล้วนะครับ ร่อนไปจนมันเหลืออยู่ประมาณสักเซนเดียวเองมั้งฮะ นี่ ตรงนี้ก็ผิวถนนมันร่อนไปหมดแล้วนะครับ นี่ ไม่สามารถที่จะ ใช้วิธีการเอาเอาตัวยางมะตอยเนี่ย นะครับ เพื่อที่จะมาแก้ไขรถที่สัญจรไปมาก็ต้อง เลี้ยวหลบไปอีกเลนหนึ่งนะครับวิ่งไป นะครับ ก็ เห็นสังเกตว่าพอพอหลบไปก็ต้องไปสวนกันกับรถที่มา อีกเลนหนึ่งนะฮะก็อันตราย อันตรายมากนะครับ ลักษณะของผิวถนน ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ได้รับการแก้ไขจากทางหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นแขวง ทางหลวงชนบทขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทางอบจ.ขอนแก่นเนี่ยได้แค่การซ่อมเฉยๆนะครับ ไม่มีการปรับปรุงเพื่อที่จะสร้างใหม่เนี่ยรถไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับ ก็ต้องรอต้องรอกันนะอันตรายเป็นอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่ง อยู่ที่ประมาณสัก กิโลที่ประมาณสัก สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับที่จะเข้าบ้านห้วยโจด สภาพถนนนะครับ เส้น ตำบลหนองโนไปที่ตำบลห้วยโจดนะครับ ผิวถนนนะครับร่อนหมดเลยนะฮะเป็นหลุมเป็นบ่อ ตลอดเส้นทางเลยนะครับระยะทางประมาณสักห้ากิโลเมตร มาถึงตรงนี้จะเป็นบริเวณอ่า พวกห้างแตงโมนะครับขายห้างแตงโมนะครับแล้วก็ขายพวกพันไม้ นี่นะครับ นี่ สภาพนี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะคือผิวถนนมันร่อนหมดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะซ่อมได้แล้วนะครับ น่าจะต้องทำการ เทใหม่เลยนะครับ คือสร้างถนนขึ้นมาใหม่เลย เป็นฝุ่นหมดนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยฝุ่นคลุ้งหมดเลย บดบังทัศนวิสัยในการมองนะครับ นี่นะครับ สภาพของผิวถนนเนี่ยร่อนหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือผิวถนนแล้วดีกว่านะครับเหลือแต่เศษหินนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ฮะ แค่มอเตอร์ไซค์วิ่งนี่ก็ฝุ่นตลบกันอยู่แล้ว นะครับ ลำบาก นะครับ ก็เหมาะกับยุคโควิดช่วงนี้นะครับทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างน้อยก็กันฝุ่นในตรงเส้นทางระหว่างเส้นทางที่เดินทางกันอยู่เนี่ยนะฮะ ฝุ่นเยอะมากนะครับเนี่ยผิวถนนร่อนหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่ นะครับ จะเปรียบเทียบไปก็นึกว่าเป็นถนนที่สร้างในปีช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ นะครับ สภาพของถนนนะครับ เส้นจาก ตำบลหนองโนนะครับมาจนถึงตำบลห้วยโจดนะครับ ระยะทางประมาณห้าเมตรห้ากิโลเมตรแปดสิบ เมตร โอ้ย โทษทีครับประมาณหกกิโลเลยนะครับ สภาพถนนณปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับคือเป็นหลุมเป็นบ่อผิวถนนลอกนะครับลอกล่อนนะครับ สภาพนี้เป็นอย่างนี้มาประมาณสักสิบปีแล้ว ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนมีการแจ้งนะครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่รับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแขวงการทางชนบท แล้วก็ตอนนี้เป็นอำนาจหน้าที่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับ ให้มีสภาพที่ใช้งานได้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะฮะ คนที่สัญจรไปมานะครับก็ได้รับความเดือดร้อน ขับรถผ่านไปผ่านมา ก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ บางครั้งรถใหญ่นะครับ ขับผ่านมาก็จะหลบหลุมหลบมาอีกเลนหนึ่ง นะฮะ ก็จะมาชนรถที่อยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ชาวบ้านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย บางครั้งในช่วงมืดหรือว่าช่วงที่ฝนตกมองไม่เห็นหลุมนะครับ ก็รถล้มนะครับ ถลายลงข้างทางได้รับบาดเจ็บ จนถึงบาดเจ็บสาหัส โชคยังดีนะครับเรายังไม่ได้ ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุจนถึงขนาดมีผู้เสียชีวิต ก็อยากจะร้องขอนะครับไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ให้ช่วยเข้ามาดูแลนะครับแก้ไขและปรับปรุง ในส่วนของสภาพถนนที่เป็นอยู่อย่างนี้เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางหลักอีกเส้นหนึ่ง ที่ชาวอำเภอกระนวนนะครับอำเภอกระนวนอำเภอคำใหญ่อำเภอ อีกหลายอีกหลายส่วนนะครับหลายอำเภอนะครับเดินทางจาก จากง่ายๆจากกระนวนเลยนะครับเข้าตัวเมืองขอนแก่น นะครับ ชาวบ้านเนี่ยสัญจรก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับมันขี่ไปลำบาก เพราะเป็นสิบปีแล้วนะครับ หลายๆครั้งเราก็จะเห็นทางท่านนายอำเภอนะครับ ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดนะครับเข้ามาซ่อมก็ได้แค่การใช้ ยางมะตอยผสมหินคลุกนะครับ เทแล้วก็บดอัดปิดไอ้ส่วนที่มันชำรุดนะครับ ถามว่าใช้งานได้ก็อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งไม่เกินสองเดือนนะครับ ก็จะชำรุดเพิ่มเติมเข้าไปอีก นี่ ระยะทางประมาณแค่หกกิโลเนี่ย ถ้าซ่อมให้ดีใช้ได้นานๆนะครับ ชาวบ้านก็สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ด้วยความปลอดภัยเกิดความสะดวกนะครับ ก็อยากจะฝากให้ถึงท่านผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ อยากจะฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับให้ช่วยผลักดัน ให้ด้วยนะครับผม